แต่ว่าก็ต้องรอติดตามนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องของเอ่อการเมืองเรื่องของการจับมือกันระหว่างเพื่อไทยเองประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากๆจริงๆนะคะแล้วก็ไปดูความเคลื่อนไหวในพรรคประชาธิปัตย์กันหน่อยโดยเฉพาะโดยเฉพาะในโลกโซเชียลนะคะคุณผู้ชมคือเขาบอกว่าตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยสามสิบสิงหาคมเนี่ยนะคะพอไปดูใน Facebook ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์มีมติเข้าร่วมรัฐบาลและเด็ดอิดขอบคุณกรรมการบริหารสสเข้าร่วมรัฐบาลทำให้สามารถผลักดันนโยบายพรรคได้อย่างเต็มที่เธอแฟนคลับเนี่ยเข้ามากันเยอะมากนะ
อืม
เออก็มีความคิดเห็นที่คัดค้านเยอะอยู่เยอะทีเดียวล่ะอย่างเช่นถอดหน้ากากกันเสียทีเพื่ออุดมการณ์และประชาชนหรือเพื่อสนองตัวเองพรรคนี้ยึดมั่นในหลักการเสมอแต่ย้อนแย้งกับการปฏิบัติเสมอเช่นเดียวกันสุดท้ายแตกหักประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันฟ้องนี่นะคะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าครั้งหน้าอย่าให้เกิดเลยครับผิดหวังมากกับคนพวกนี้ขอเป็นกำลังใจให้ท่านชวนด้วยครับทีนี้ปรากฏว่าคุณผู้ชมคือมันมีอย่างเงี้ยนะคะเข้าไปคัดค้านเข้าไปแสดงความคิดเห็นแบบนี้กันเยอะล่าสุดเนี่ยใน Facebook ของพรรคประชาธิปัตย์ปิดห้ามแสดงความคิดเห็นแล้วนะคะหลังจากที่มีกลุ่มแฟนคลับเนี่ยไม่พอใจในเรื่องของการไปร่วมรัฐบาล ก็สามารถแค่กดไลค์แชร์ได้อย่างเดียวทีนี้เนี่ยนอกจากใน Facebook ของพรรคแล้วนะคะมันมีข่าวออกมาว่ามีการเปิดเผยแชทไลน์ของคณะทำงานพรรคประชาธิปัตย์ที่พูดคุยเรื่องที่ทัวร์มาลง Facebook ของพรรคด้วยแล้วก็มีการแท็กอ๋อเธอแท็กถึงทุกคนน่ะระบุว่าคนที่ด่าพรรคส่วนใหญ่ไม่มีตัวตนครับกำลังทยอย
อืม
report ไปทาง Facebook ครับหรือเมื่อเช้าคือเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
ลบไปเกือบสามสิบเมตรครับลุยแล้วก็มีการให้กำลังใจกันระบุว่าสู้ๆนะครับท้ายสุดก็พิมพ์แจ้งช่องทางการเปิดรับฟังความคิดเห็นนะคะว่าอาจจะติดต่อพรรคประชาธิปัตย์อย่างไรนี่ กระแสเนี่ยมาแรงมากอะตอนนี้นะ อืม
อืมก็เรียกว่าทัวร์ลงเนาะ
ใช่
ทัวร์ลงจนต้องปิดคอมเมนต์เลยเหรอฮะ
ค่ะ
ทีนี้ครับอีกหนึ่งคนนะฮะที่เรียกว่าเป็นที่รู้จักกันดีในนามคนเสื้อแดงครับนายแพทย์เหวงโตจิราการอดีตแกนนำคนเสื้อแดงก็ได้มีการโพสต์ Facebook นะครับถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่พูดที่สุโขทัยเมื่อวานนี้นะครับสามสิบสิงหาคมก็หมายถึงคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะ เข้าใจความรู้สึกของคนเสื้อแดงดี เรื่องเสื้อแดงที่จะไม่พูดไม่ได้เลยว่าไม่เข้าใจเพราะตนเองก็เข้าใจคือเมื่อวานเนี้ยที่คุณอุ๊งอิ๊งให้สัมภาษณ์ก็นักข่าวถามเนี่ยแหละว่าเอ้ยไปจับมือกับประชาธิปัตย์แล้วคนเสื้อแดงเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งก็ชี้ที่ตัวเองเหมือนกันนะว่านี่ประมาณว่าอุ๊งอิ๊งก็คนเสื้อแดงนะถ้าจะบอกว่าอุ๊งอิ๊งไม่เข้าใจคนเสื้อแดงเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยอุ๊งอิ๊งเข้าใจ
อ่า อืม
ก็มีคำสัมภาษณ์นี้ออกไปก็เลยทำให้นายแพทย์เหวงเนี่ยมาโพสต์ข้อความบอกว่าคนเสื้อแดงทุกคนไม่ลืม เก้าสิบเก้า ศพปี ห้าสาม แน่นอนดังนั้นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งคืนความยุติธรรมให้คนเสื้อแดงหรือไม่ผมใช้เป็นเกณฑ์วัดว่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งกล่าวเท็จกับประชาชนหรือไม่
อืม
นายแพทย์เหวงหรือหมอเหวงก็จับตาแล้วฮะ อีกคนนึงนะครับอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นในในความคิดเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะนายวันนิวัฒน์สมบูรณ์ครับสสขอนแก่นพรรคเพื่อไทยนะฮะก็บอกว่า จากการลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับเสียงสะท้อนกลับมาบอกว่าประชาชนมีความยินดีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรมาเป็นนายกคนใหม่ประชาชนมีความคาดหวังว่านางสาวแพทองธารเนี่ยจะทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนอกจากนี้เนี่ยความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มกลับคืนมาเห็นได้ชัดจากอะไรดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตลอดสัปดาห์หลังจากได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นสิ่งบ่งชี้ว่านักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติเริ่มเชื่อมั่นในพื้นฐานทางเศรษฐกิจไทยเนี่ยมากขึ้น เป็นสัญญาณที่ดีว่าภายใต้รัฐบาลใหม่จะมีนักลงทุนต่างชาติสนใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะครับ ในส่วนของเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยประชาชนเห็นด้วยกับการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยหวังว่านางสาวแพทองธารจะเร่งผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อช่วยประชาชนเห็นด้วยที่จะแจกเป็นเงินสดเพราะสะดวกในการนำเงินที่ได้มาจากโครงการไปซื้อสินค้าตามต้องการได้ส่วนของนักร้องอตอนนี้จะมีนักร้องเยอะนะนักร้องและผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
หวังล้มรัฐบาล ขอให้เห็นหัวประชาชนบ้างควรเปิดโอกาสให้รัฐบาลได้ทำงานให้ประชาชนไม่ควรเอาความสะใจแต่ควรเห็นแก่ประชาชนมากกว่าประโยชน์ส่วนตนและกลุ่มการเมืองบางกลุ่ม
อืม
ใครกันนักร้องและผู้มีอำนาจหวังล้มรัฐบาล
แต่ว่าเรื่องของโฉมหน้าคอรมอเนี่ยนะคะถ้าตามไทม์ไลน์ที่คุณภูมิธรรมได้บอกเอาไว้เนี่ย
อืม
ก็น่าจะไม่ อยู่ในช่วงแบบไม่เกินครึ่งเดือนกันยาเนี่ยนะ
บวกลบสามวันอ่า
อืมอ่าแต่ว่าก็ต้องรอติดตามนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องของเอ่อการเมืองเรื่องของการจับมือกันระหว่างเพื่อไทยเองประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากๆจริงๆนะคะความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลกันหน่อยนะคะวันนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมเนี่ยก็ได้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยหลังจากที่ทางปปชได้ตรวจคุณสมบัติแล้วก็ส่งกลับมาที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะคะคือนักข่าวก็ถามว่าเอาล่ะพอส่งกลับมาแล้วเนี่ยมีชื่อใครสุ่มเสี่ยงหรือไม่คุณบุญธรรมบอกว่าแหมพูดยากว่าชื่อใครจะสุ่มเสี่ยงเพราะเราเนี่ยก็ไม่ได้เห็นรายละเอียดนะคะแต่ก็คิดว่าผลที่มีการตรวจสอบเนี่ยน่าจะเรียบร้อยได้โดยเร็วไปฟังเพิ่มเติมค่ะ
ก็ พูดยากว่าสุ่มเสี่ยงไม่สุ่มเสี่ยงเพราะว่าเราไม่ได้เห็นรายละเอียดแต่ว่าเป็นเรื่องของสำนักเลขากับสำนักกฤษฎีกาที่เขาจะตรวจสอบเพราะนั้นเขาได้รับเรื่องทั้งหมดแล้วก็ตรวจสอบตามนั้นก็รออยู่ว่าผลทั้งหมดออกมาเป็นยังไง นะครับก็คิดว่าน่าจะเรียบร้อยได้โดยเร็วที่สุดไม่นานนะครับ
พูดถึงกับปปสแค่ว่า ใครมีคดีใครมีแค่นั้น แต่ว่าไม่ได้บอกว่าติดหรือไม่ติดใช่ไหมคะ
ทุกทุกหน่วยครับก็จะบอกว่ามีชื่อเหล่านี้อยู่ในหน่วยของเขาเนี่ยเป็นอะไรสมมติว่านายภูมิธรรมเคยมีคดีอะไรบ้างคดีเกี่ยวกับอะไรอะไรเขาจะให้รายละเอียดมาแล้วก็หน้าที่ของกฤษฎีกาสำนักเลขาก็ไปตรวจสอบว่าใช่หรือไม่ใช่ปปชก็จะบอกใครมีคดีอยู่ที่ตรงนี้ไหมหรือไม่มีเลยเขาก็ทุกหน่วยก็ต้องตอบกลับมาตามความเป็นจริงที่แต่ละหน่วยเขาดู
มีกี่คนที่มีคดีอะคะท่าน
ครับ
มีกี่คนที่มีคดีที่แจ้งมา
ผมยังไม่ได้เห็นเลยครับเขาเป็นหน่วยงานต่างๆแต่ละหน่วยงานก็ส่งต่อกัน
แล้วทุกหน่วยงานส่งมาครบหมดยังคะทั้งกลตทั้งหน่วยต่าง
ผมคาดว่าหน่วยต่างๆน่าจะครบหมดแล้วก็คงจะอยู่ในดุลพินิจเพราะว่าเราไม่งั้นเราก็ช้าและเราได้เร่งให้มีการส่งตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็ทยอยส่งมาก็ทยอยมาก็ทยอยไปตลอดเพราะฉะนั้นกระบวนการมันต่อเนื่องไม่มี
คือเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็รอคอยนะคะว่าจะออกมา เอ่อเสร็จสิ้นเมื่อไหร่อย่างไรก็ตามนะคะคุณภูมิธรรมเนี่ยก็ย้ำว่าจะพยายามให้ขั้นตอนในการตรวจสอบเนี่ยเสร็จภายในวันที่สิบห้ากันยาบวกลบไม่เกินสามวันนะคะคุณผู้ชมไปฟังเพิ่มเติมค่ะ
เหมือนเดิมครับว่าเราคาดว่าน่าจะพยายามให้เสร็จภายในสิบห้าบวกลบไม่เกินสามวันถ้าเป็นไปได้เพราะว่าปัญหาที่สำคัญก็อยู่ที่โปรดเกล้าซึ่งอันนี้ก็เราไม่อาจจะไปก้าวล่วงได้ก็เป็นพระพระพระราชอำนาจของพระองค์ท่านนะครับก็ก็ถ้าตรงนั้นเร็วอันอื่นก็เร็วไปด้วยถ้าตรงนั้นยังมีเวลายังมีเรื่องราวที่ต้องตรวจสอบหรืออะไรอยู่เนี่ยทางทางเราก็คงต้องรอตรงนั้นนะรอพระองค์ท่านโปรดเกล้ามาก็ทำงานได้
ในสัปดาห์หน้าเราสามารถนำรายชื่อขึ้นบินได้เลย
อืมก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมเรียบร้อยหมดทุกอย่างอย่างก็เราอยากทำให้เร็วที่สุด
ทีนี้นะคะคือการจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าครม.ชุดนี้เนี่ยหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆกันนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะประเด็นล่าสุดที่มีการรวม จะมีการเทียบเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมด้วยนะคะคือก็มีบางกระแสข่าวที่บอกว่าทั้งฝ่ายของพรรคเพื่อไทยรวมถึงพรรคประชาธิปัตย์ต่อต้านการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลว่าจะกระทบต่อภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นของรัฐบาลชุดใหม่หรือไม่คุณภูมิธรรมก็บอกว่าก็ต้องไปดูว่าความเชื่อมั่นในภาพลักษณ์ของรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่อะไรนะคะเพราะว่า สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือรีบเข้ามาทำงานให้ได้ทันทีเพื่อที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เชื่อว่าการจับมือร่วมกันเป็นเอกภาพเนี่ยมากที่สุดจะเพิ่มโอกาสให้รัฐบาลนี้นะคะทำงานได้ค่ะ
มีความเชื่อมั่น หรือภาพลักษณ์ของรัฐบาลใหม่เนี่ยจะดูที่อะไรนะครับผมคิดว่าวันนี้เท่าที่ผมสำรวจแล้วก็ดูผลสำรวจต่างๆสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดขณะนี้คือให้รีบเข้ามาดำเนินการทันทีนะครับแล้วก็ขอให้รัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ขอให้จับมือร่วมกันและเป็นเอกภาพที่สุดเพราะนั้นผมคิดว่าตรงนี้ต้องเริ่มให้โอกาสรัฐบาลดำเนินการแล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าเราเข้ามาแก้ไขปัญหาบริหารประเทศในช่วงที่มีวิกฤตการณ์เพราะนั้นทุกอย่างเราก็เตรียมการที่จะทำงานร่วมกันแล้วก็ไปให้ได้ดีที่
แล้วก็มันยังมีเรื่องนี้อีกนะคะว่า ในส่วนของประชาธิปัตย์เองหรือว่าพรรคไหนนะคะที่เขาบอกว่าเอ๊ะถ้าอยากจะเสนอชื่อสำรองมาเพื่อการตรวจสอบคุณสมบัติอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละพรรคนะคะว่าจะยื่นสำรองมาหรือไม่ก็ได้หลายอย่างเพราะว่าก็มีบางพรรคก็ส่งบางพรรคก็ไม่ส่งทีนี้กระแสข่าวที่มีชื่อของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็นายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ คุณสมบัตินี่อาจจะมีปัญหาต้องมีชื่อสำรองไหมคุณภูมิธรรมบอกว่าก็ไม่ทราบว่ามีชื่อใครบ้างแต่ก็เป็นสิทธิ์ของพรรคนะคะไปฟังเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ
สำรองเนี่ยเราขอให้ถ้าใคร ในพรรคไหนรู้สึกว่าอยากจะเสนอก็เสนอนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละพรรค อย่างที่ผ่านมาเนี่ย พรรคที่ ยื่นแบบ ไม่มีคนสำรองมาก็มีหลายพรรคพรรคที่สำรองเพิ่มชื่อก็มีหลายพรรคนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นเป็นสิทธิโดยตรงของแต่ละพรรคการเมืองที่เขาจะตัดสินใจเลือกนะครับ
เผื่อเผื่อว่าคุณเฉลิมชัยกับคุณเดชอิศอาจจะกรณีคุณสมบัติมีปัญหาก็เผื่อจะสำรองไว้
เออผมผมยังไม่ทราบว่าเขาส่งชื่อใครนะครับเพราะนั้นก็เป็นสิทธิของพรรคเขาที่จะส่งแล้วเขามั่นใจเขาก็ถ้าเขามั่นใจว่าเขาส่งใครแล้วเขาไม่มีปัญหาเขาก็ส่งถ้าเขารู้สึกว่า จัดการภายในแล้วมันยังมีอีกหลายคนที่จะตัดสินใจยังไม่รู้ว่าได้กระทรวงไหนเขาก็ส่งได้นะครับมันมีหลายเหตุผลนะครับ